สูทแบรนด์ไทยจากขยะรีไซเคิล ลิซ่า BLACKPINK ลุคล่าสุด ร่วมงานปาร์ตี้ สวมชุดจากขยะรีไซเคิลแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ สวยสับตัวแม่รายละเอียดสุดยอด เรียกได้ว่าไม่จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นกระแสติดเทรนด์ระดับโลกตลอดสำหรับลิซ่า BLACKPINK ล่าสุด 26 พฤษภาคม 2567 ลิซ่าได้ไปปรากฏตัวที่งานแข่งรถ F1 Grand Prix 2024 ที่โมนาโก พร้อมทั้งเข้าร่วมงาน After Party ของ c a q u r ก็ได้สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะชุดที่เธอสวมใส่ไปงานปาร์ตี้ ซึ่งมาจากแบรนด์ดีไซเนอร์ของไทย ที่ขึ้นชื่อเรื่องความมีเอกลักษณ์เพื่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน โดยทางแบรนด์ PIPATCHARA ได้เปิดเผยว่าชุดนี้ได้ทำขึ้นมาเพื่อลิซ่าโดยเฉพาะ ทำมาจากขยะพลาสติกรีไซเคิลมากกว่า 1,800 ชิ้น ส่วนใหญ่มาจากฝาน้ำที่ใช้แล้วผสมกับกล่องข้าวสีใส โดย 80% ทำจากฝาขวดน้ำสีทอง และอีก 20% ทำจากกล่องภาชนะใส่อาหาร ทั้งหมดเป็นสีธรรมชาติ ซึ่งทางทีมยังได้พิถีพิถันในการไล่ระดับสีของชุดตั้งแต่อ่อนไปเข้ม เพื่อให้ชุดกระทบกับแสงในงาน ทั้งนี้สไตลิสต์ที่เลือกชุดนี้ให้กับลิซ่าก็ยังเป็นสไตล์คนไทย นั่นคือคุณแนนนิด เมื่อซูมดูรายละเอียดของชุดใกล้ๆ ก็ต้องบอกว่าสวยสะกดตามาก ด้านหลังโชว์แผ่นหลังเนียนสวย และที่สำคัญยังมีการสลักชื่อ LISA ลงไปบนชิ้นส่วนของชุดด้วย โดยคุณเพชรพิพัฒรา แก้วจินดา ดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ PIPATCHARA ได้เผยว่าใช้ระยะเวลาในการทำชุดนี้เพียง 7 วันแข่งกับเวลา แต่ผลงานที่ออกมาเป็นที่ประทับใจมาก ทางลิซ่าก็ดูจะชื่นชอบชุดนี้มากไม่น้อย โดยเธอได้โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผู้ติดตาม 103 ล้าน follower หลังจากนั้นไม่นานก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนเป็นจำนวนมาก มีผู้เข้าไปกดไลค์มากกว่า 4.6 ล้านครั้งเพียงค่ำคืน พร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม